โอเคครับ สวัสดีครับ ผมจะมาสาธิตการใช้ เลื่อยไฟฟ้าแบบไร้สายสะดวกมากนะครับนะฮะอันนี้ ตัดเมื่อกี้ตัดไปเยอะมากเลย นะฮะ ดูนะฮะ ง่ายมากครับ ดูนะฮะ พลังคมมาก จืดเดียว สะดวกมากเลยฮะเห็นไหม คือที่ไร่กิ่งมะพร้าวค่อนข้างเยอะ นะ สะดวกมากครับแป๊บเดียว ตัดง่ายได้เดี๋ยวไปตัด ต้นขี้เหล็กให้ดูนะฮะ ต้นไม้ปลูกไว้เยอะก็เป็นธรรมดานะพวกกิ่งพวกอะไรก็จะเยอะมากตัดเป็น เงาตามตัวดังนั้นเนี่ยต้องคอยตัดแต่ง เดี๋ยวให้ดูนะอย่างเงี้ยกิ่งมัน ขวางถนน สมัยก่อนนี่ใช้ตัว ตัวไม้ที่เป็นเลื่อยแบบเนี้ยเสียเวลามากครับ โอเคสุดยอดครับสาธิตการใช้เครื่องเลื่อยไร้สายนะ โอเคครับ